ที่ หลวงพ่อชาเนี่ยท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะ ตอนปลาย อายุของท่านอายุขัยของท่านเนี่ยท่านได้รับนิมนต์ให้ไปแสดงธรรมที่ประเทศอังกฤษ อันนั้นประมาณ40 ปีที่แล้ว เจ้าภาพก็ให้ท่านพำนักอยู่ที่วิหารกลางกรุงลอนดอนนะชื่อวิหารแฮมสเตด บอกว่าแถวนั้นละแวกนั้นเนี่ยโดยเฉพาะตรงข้ามวิหารมันมีผับมีบาร์ กลางคืนก็จะมี เสียงดนตรีเสียงร้องเพลงดังกระหึ่มเข้ามาในศาลา ในวิหาร ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ท่านพาพระและโยมนั่งสมาธิ40 นาทีนะ คือวันหนึ่งเนี่ยเสียงมันดังมากเลย เข้ามาในศาลา พระ โยมหลายคนพระหลายรูปโยมหลายคนก็นั่งสมาธิไม่เป็นสุขเลย ก็หลวงพ่อชาท่านนั่งสงบ เหมือนกับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย พอนั่งสมาธิเสร็จ เจ้าภาพก็มา หาท่านแล้วก็บอกขอโทษ นะที่เสียงดนตรีรบกวนการนั่งสมาธิ หลวงพ่อชาท่านยิ้มแล้วก็บอกว่าเนี่ย โยมไปคิดว่าเสียงดนตรีรบกวนเราที่จริงเราต่างหากที่ไปรบกวนเสียงดนตรี นะ ท่านกำลังจะบอกว่าเนี่ยเป็นเพราะใจเราเนี่ยนะ รู้สึกรบกับเสียงนั้นนะ ใจเราไปต่อล้อต่อเถียงกับเสียงนั้นนะเราจึงทุกข์ เสียงไม่ได้ทำให้เราทุกข์ใจมากเท่ากับใจที่รู้สึกรบกับมัน เสียงเราทำอะไรกับมันไม่ได้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือ ปรับใจของเรา ให้เป็นกลางๆหรือไม่ก็ปรับใจให้เป็นบวกซะเลยนะอย่างที่ เพื่ออาตมาเนี่ยที่เป็นแม่ของลูกสองคนเนี่ย เดิมทีใจมันก็รู้สึกลบกับเสียงเพราะรู้สึกว่าเป็นเสียงรำคาญ แต่พอมองว่ามันเป็นเสียงความสุขของลูกเนี่ย จากลบมันกลายเป็นบวกพอใจเป็นบวกเป็นไง เสียงมากระทบหูใจไม่ทุกข์แล้ว ความทุกข์ใจของคนเราเนี่ย ถ้าสาวไปจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอก ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ ไม่ได้เกิดจากความเจ็บป่วยความสูญเสีย หรือว่า คำต่อว่าด่าทอ หรือการกระทำ อะไรบางอย่าง แต่มันเกิดจากใจของเรา ที่วางไว้ไม่ถูกใจที่ ปรุงแต่ง บางสิ่งที่ทำให้ นำมาซึ่งความทุกข์เช่นความคาดหวัง ที่ มันไม่สอดคล้องความเป็นจริง ตรงนี้เนี่ยมันเป็นความจริงที่คนมักจะมองข้าม แต่พวกเราเนี่ยนะที่มาปฏิบัติเนี่ยนะ จะต้องควรจะขีดเส้นใต้ หรือว่าตอกย้ำเตือนใจตัวให้ดี และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจึงมาเจริญสติกัน เรามาเจริญสติเพื่อจะได้รู้ทัน อาการของใจที่มันเป็นเหตุแห่งทุกข์ เหตุแห่งทุกข์หรือสมุทัยเนี่ย ถ้าเป็นทุกข์ใจนะมันไม่ได้อยู่ที่ข้างนอกไอ้ข้างนอกเป็นส่วนประกอบ สาเหตุหลักก็คือใจของเรา ที่ วางไม่ถูกใจที่เป็นลบใจที่ปรุงแต่ง รวมทั้งใจที่เผลอด้วยนะอันนี้ก็พูดรวมๆก็คือวางใจไม่ถูกนะ แต่นักภาวนาหลายคนนะ ก็ยังมองไม่เห็น ความจริงข้อนี้นะ เวลาทุกข์ใจขึ้นมาจะเป็นความโกรธความหงุดหงิด ก็จะไปโทษคนนั้นคนนี้อยู่ตลอดเวลา บางทีก็รำคาญที่เขาส่งเสียงดัง บางทีก็หงุดหงิดที่เขาไม่ภาวนา หรือว่าเขา ไม่ช่วยงานเรา ไอ้นั้นมันเป็นปัจจัยภายนอกปัจจัยภายใน ก็คือใจของเราต่างหาก และเป็นเพราะเราไม่เห็นใจของตัวเองเนี่ยมันก็เลย ปรุงแต่งความทุกข์หรือว่า ทำให้ความทุกข์เนี่ย เกิดขึ้นครอบงำจิตใจโดยเพราะความโกรธความหงุดหงิด รวมไปถึงความวิตกกังวล ความเศร้าโศกเสียใจ การเจริญสติเนี่ย จุดหมายประการคือเพื่อให้เรารู้ทัน นะหรือว่ารู้อาการของใจ นะว่าใจมันเป็นลบเนี่ยมันจึงทุกข์ หรือใจมันมีความคาดหวังและไปยึดในความคาดหวังนั้น พอ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่สมกับความคาดหวังก็ทุกข์ แล้วก็ไปโทษเขาแต่ลืมมาดูใจเป็นเพราะเราไปคาดหวังเขาต่างหาก นี่อย่างที่บอกนะ สิ่งภายนอกเราเปลี่ยนแปลงอะไรได้ยาก หรือเราแทบจะทำอะไรไม่ได้เลย แต่นั่นไม่ได้แปลว่าเราจะต้องทุกข์เสมอไป เราไม่เป็นต้องทุกข์ก็ได้ถ้าเกิดว่าเราปรับใจให้ดี แต่ทั้งหมดนี้มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยต้องรู้ทันก่อน